สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูการตัดไม้นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกแหนบจิ๊บรุ่นเล่มนี้นะครับ ไม้นอนนะครับ การตัดไม้นอน ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าคนโบราณเวลาเขาใช้มีดเขาจะไม่ใส่แว่นกันสะเก็ดนะครับ เพราะอะไรถึงไม่ใส่แว่นกันสะเก็ด เพราะว่าการฟันไม้ของคนโบราณเนี่ยเขาจะมีทิศทางการกระเด็นของเกล็ดที่แน่นอนนะครับ ก็คือถ้าสมมติเวลาผมฟันเนี่ยนะครับ เกล็ดทั้งหมดจะออกไปทางขวามือนะครับ เกือบ 100% จะออกไปทางขวามือ จะไม่กระเด็นมาเข้าตานะครับ ทีนี้เวลาฟันก็ใช้ทักษะเดียวกันกับการฟันเหมือนปกตินะครับ ก็คือการฟันบากแล้วก็ตัดทิ้งนะครับ บากนะครับ แล้วก็ตัดทิ้งนะครับ เวลาเราตัดอย่างนี้นะครับ เวลาเราตัดอย่างนี้สะเก็ดก็จะเด็นไปทางฝั่งนี้นะครับ เวลาเราตัดฝั่งอย่างนี้นะครับ อย่างนี้สะเก็ดเด็นไปฝั่งนี้ก็จะไม่มาด้านข้างนะครับ ด้วยสภาวะของคมมีดนะครับ ด้วยสภาวะของคมมีดที่ระเบิดไม้เนี่ยเขาจะไม่มาด้านข้างนะครับเขาจะไม่มาด้านข้างหาเรานะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะฟันแรงไม่ได้เพราะว่าข้างล่างเป็นคอนกรีตนะครับ รอยบากจะได้อย่างนี้นะครับเมื่อฟันไปเรื่อยรอยบากจะได้อย่างนี้ แต่แล้วก็เราก็จะได้ในส่วนของไม้ที่จะเอาไปใช้งานนะครับ ก็คือเราจะได้ในส่วนของไม้ที่จะเอาไปใช้งาน มันก็จะเป็นด้านหนึ่งหัวตรงนะครับ ด้านหนึ่งหัวตรง ด้านหนึ่งที่เราจะทำอย่างสมมติเราจะเอาไปทำรั้วใช่ไหมครับ ฝั่งที่มันเฉียงๆเนี่ยเราก็จะเอาไปฝังดินนะครับ ส่วนที่เป็นหัวตรงๆเนี่ยเราก็จะเอาขึ้นนะครับ มันก็จะได้ความสวยงามนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของการฟันไม้ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต้องฟันด้วยความระมัดระวังเพราะว่าข้างล่างเป็นพื้นคอนกรีตนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเรามีอะไรที่รองไว้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของหัวนะครับทุนหัวที่ตรงเห็นไหมครับ ก็จะเหมือนเมื่อคลิปก่อนนะครับ ก็คือได้หัวที่ตรง ได้ท้ายที่เฉียงนะครับ ท้ายที่เฉียงในส่วนของท้ายที่เฉียงนี่เราก็เอาไปฝังดินนะครับ ถ้าสมมติเราจะไปทำรั้วนะครับทำเสานะครับ ตัวนี้ก็จะได้ตัดส่วนที่ตรงนะครับ เราก็คือไม่ต้องไปทำงานซ้ำซากให้มันเสียเวลายุ่งยากนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่คือทักษะของการใช้มีดนะครับ ทักษะของการใช้มีดอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแหนบจิ๊บนะครับแหนบจิ๊บกับไม้กระถินนะครับแล้วคลิปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ